สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุญเรียม จันทวรนันทวิทย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบึงบา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษา ประถมศึกษา ปทุมธานีเขต 2 โรงเรียนชุมชนบึงบา เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอ ตั้งอยู่เลขที่ 12 หมู่ 6 ตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 847 คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 47 คน โรงเรียนชุมชนบึงบาได้เล็งเห็นความสำคัญและได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning เป็นการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติ และได้ฝึกทักษะกระบวนการคิดอย่างหลากหลาย กล้าแสดงออกดังต่อไปนี้ การจัดการเรียนรู้ปฐมวัย การจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนพพลคงพิบูลครับ
สังคมศึกษา
เป็นตัวแทนของกลุ่มที่ 2
ศาสนาและวัฒนธรรม
สินค้าของพวกเราคือน้ำลำไย ปัจจัยในการผลิต ที่ดิน สวนลำไย โรงงานผลิต ทุน คือเงิน เอาไปซื้อ ต้นลำไย น้ำตาล น้ำแข็งแก้ว ขวด แรงงานคือ คนเก็บน้ำลำไย และคนทำน้ำลำไยครับ
การจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้
ยืนหันหน้าเข้าตาข่ายต่อไป
สุขศึกษาและพละศึกษา
ขั้นตอนที่2ครับโยนบอลด้วยมือเดียวครับ
โยนบอลด้วยมือเดียว
ขั้นตอนที่3โยนบอลให้ต่ำกว่าศีรษะครับ
ให้ต่ำกว่าศีรษะเขาบอกว่าขั้นที่หนึ่งอะไรนะหันอะไรให้ตาข่าย
หน้าค่ะ
หันหน้าเข้าหาตาข่ายใช่ไหมคะ ขั้นที่สองโยนบอลด้วยมือเดียวแล้วก็ โยนไม่เลยศีรษะใช่ไหมคะแล้วเหวี่ยงแขนไปทางไหนเอ่ย
เหวี่ยงแขนจากข้างหลังมาข้างหน้าครับ
เหวี่ยงแขนจากข้างหลังไปข้างหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้นวพลทำให้เพื่อนดูหน่อยสมมติอันนี้เป็นเส้นเสิร์ฟ แบบนี้นะคะ
การจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ
เมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
การจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ
การเลือกซื้ออาหารกระป๋องตัวกระป๋องต้องเรียบทั้งฝาและก้นไม่มีรอยบุบหรือโป่งพอง ต้องไม่มีรอยรั่วหรือเป็นสนิมที่รอยตะเข็บและที่สำคัญต้องมีวันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุอย่างชัดเจน
ว้ายตายแล้วทำไมมันง่ายอย่างนี้เนี่ย
และการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ
I am going to go on the merry-go-round. Then I am going to get some snow corn. โจโจโจ
จากตัวอย่างคลิปการสอนที่คุณครูแต่ละท่านได้จัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบ Active Learning ทำให้ข้าพเจ้าเกิดการเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริง
ทำให้เกิดความสนุกสนาน มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม มีความเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้น และการเรียนการสอนก็จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ
จากการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจในเนื้อหาวิชามากยิ่งขึ้น และสนุกสนานกับการเรียนรู้ของครูผู้สอน ส่งผลให้นักเรียนและครูได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ ด้านครูผู้สอนได้รับรางวัลการจัดกิจกรรม Active Learning ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 ประเภทครูผู้สอน ประจำปีพุทธศักราช 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 6 คน และรางวัลการออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดเชิงรุก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 17 คน ด้านนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ประทุมธานีเขต 2 รวมทั้งสิ้น 52 รายการ ได้รับรางวัล ชนะเลิศเหรียญทอง 1 รายการ รองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง 5 รายการ รองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง 1 รายการ รองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญเงิน 1 รายการ เหรียญทอง 14 รายการ เหรียญเงิน 9 รายการ เหรียญทองแดง 10 รายการ ชมเชยและเข้าร่วมการแข่งขัน 11 รายการ โรงเรียนชุมชนบึงบา ขอจบการนำเสนอการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ